แล้วพระอยู่ที่ไหนเย็นนะ ยิ่งเวลาท่านไปอยู่ในป่าแล้วเห็นได้ชัดนะพวกสัตว์ป่า กรรมฐานนี่แหละเป็นผู้รู้นิสัยของสัตว์ป่าได้ดี <coughs> ไปอยู่ที่ไหนพวกสัตว์ป่าจะมาป่าดงลึกขนาดไหนก็ตาม สัตว์เต็มอยู่นี่จะมานะ พอพระไปอยู่ที่นั่นมันจะค่อยมาเข้ามาแอบแอบเข้ามาใกล้ๆอยู่แถวพระอยู่นั่นแหละคือออกไปข้างนอกเขาฆ่ามัน ถ้าเวลามันเข้ามาอยู่ในวัดนี้แล้ว มันในบริเวณพระที่อยู่เขาก็ไม่กล้าเข้ามา คนเราก็ต้องละอายบาปบ้างที่เคารพครูบาอาจารย์ จะมาทำความโยชาละมกให้เห็นต่อหน้าตาดูไม่ได้นะสลดสังเวชบางอันเถอะ สัตว์มันก็มาอาศัย ไปอยู่ที่ไหนเหมือนกันพระกรรมฐานไปอยู่กับสัตว์นี้เข้ากันได้ดี มันรู้เรื่องรู้ราวนะสัตว์เหล่านี้เคยบวชเป็นพระมานานแล้วนะ <coughs> เปลี่ยนพอเปลี่ยนชาติมา ชาติเดิมที่เคยบวชเป็นพระคุ้นกันกับผ้าเหลืองเนี่ยเป็น ภาพที่สนิทใจของเขาเขาจึงแอบเข้ามาแอบเข้ามา อยู่อย่างนั้นนะ พระกรรมฐานจึงไปอยู่ที่ไหนสนิทกับสัตว์ได้มากกว่าที่อื่น พระอื่นไม่รู้ว่าสัตว์กับ คนกับพระเป็นยังไงแต่พระกรรมฐานรู้ได้ดี อยู่ที่ไหนเต็มแหละสัตว์ คิดดูตั้งแต่วัดหนองผือแต่ก่อนโอ้ยเต็มนะ นี่เวลาครูบาอาจารย์จากไปแล้วพระเณรก็มีน้อยสัตว์ออกไปก็ถูกเขาฆ่าเวลานี้ก็ไม่มีเหลือแล้ว แล้วยิ่งเป็น ไร่เป็นสวนไปหมด ที่ป่ารกๆแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ไม่มีป่าแล้วแล้ว หมดเลยนะป่าที่เขาไปเดินโยกมอยู่ลึกๆแต่ก่อนนะหมดเป็นสวนเขาหมดแล้ว มันเลยมันนอกเขตวัดไปก็มี เพราะไปทำที่ไหนอยู่ได้หมดนะ ในป่าแล้วมันกว้างขวาง จากวัดป่าหนองผือไปถึงถึงบ้านนาในมีแต่ดงทั้งนั้น พระท่านทำทางกรมอยู่ทุกแห่ง ทีนี้สัตว์มันก็หลบซ่อนอยู่ตามนั้นอ่ะตามพระอยู่ องค์หนึ่งพักอยู่ที่นั่นองค์หนึ่งอยู่ที่นี่ องค์หนึ่งเดินโยกรมภาวนาที่ไหนนี่สัตว์มันก็แทรกเข้ามาอยู่ตามอยู่ตามพระนะ ทีนี้เขาก็ไม่กล้าเข้ามาสิ เขาพระอยู่ที่นั่น สัตว์มันก็ได้เพ่นบ้านบ้านนะเข้ามาในกลางวัดก็มี กลางวัดหนองผือโล่งๆกลางคืนเขาเขาออกมานะ นี่คือเขาไม่กลัว หมูตัวใหญ่ๆโอ้ยสูงเป็นเมตรก็มีหมู มันตัวใหญ่ นั่นก็อย่างนั้นแหละ <coughs> ความชุ่มเย็น ของสัตว์ออกจากธรรม ธรรมมีอาศัยพระเป็นภาคพื้นพระมีธรรม พระเสาะแสวงหาธรรม และสัตว์ก็มาอยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ได้ทั่วถึงกันนี่แหละเป็นอย่างนั้นนะนะ เพราะงั้นพุทธศาสนาหรือธรรม จึงเป็นความจำเป็นในท่ามกลางแห่งโลก ที่เดือดร้อนวุ่นวายไปด้วยฟืนด้วยไฟคือกิเลสตัณหาประเภทต่างๆเผาหัวใจสัตว์โลก อยู่ทุกหย่อมย่าหาที่ปลงที่วางไม่ได้นะ ท่านทั้งหลายอย่าพากันเพลินเป็นบ้ากันนักหนานะ ให้ฟังเสียงธรรมบ้าง ธรรมท่านรู้จริงๆท่านไม่ได้มาหลอกลวงโลกพระพุทธเจ้าพระสาวกองค์เชี่ยวชาญเห็นหมด เรื่องราวของสัตว์ จิตวิญญาณจิตวิญญาณอยู่บนฟ้าอากาศเต็มไปหมดเราเห็นได้ที่ไหน เห็นแต่นกมันบินมาบนฟ้าเท่านั้น แต่จิตวิญญาณของสัตว์ที่เต็มเนื้อเยียเยียอยู่ทั้งในน้ำบนบกมีทั่วไปหมดจิตวิญญาณไม่มีอะไรเป็นอุปสรรค กรรมพาไปไหนไปได้หมดเกิดได้หมดทั้งนั้นเสาะแสวงหา เรื่องบาปเรื่องบุญนี้มันไปอยู่กับใจบังคับให้ไปเกิดได้หมด เพราะงั้นจึงอย่าพากันกล้าหาญนะ ไม่มีอะไรจะเป็น อุปสรรคต่อกรรมดีกรรมชั่วได้กรรมดีกรรมชั่วนี้ใส่เข้าไปได้หมดเลย เนี่ย ท่านที่ท่านว่าไม่มีอานุภาพใดเหนืออานุภาพแห่ง กรรมดีกรรมชั่วไปได้คือครอบโลกธาตุ ใครจะพูดขนาดไหนก็มีแต่กิเลสหลอกมาให้พูดแล้วก็ไปทำลายตัวเองผู้พูดนั่นแหละ อย่างนี้ทั่วไปหมดนะ เพราะกิเลสนี่ มันกล่อมสัตว์โลกนี่กล่อมได้เก่งมากทีเดียว ไม่ได้มีเครื่องเทียบเคียงวัดตวงกันแล้วจะไม่รู้ กลอุบายของกิเลสที่มันแทรกอยู่ในจิต จิตดวงเดียวนี้มีทั้งธรรมมีทั้งกิเลส มันอยู่ด้วยกัน แต่สัตว์โลกส่วนมากต่อมากมีแต่กิเลสเป็นเจ้าอำนาจอยู่ในหัวใจ ธรรมไม่ค่อยแทรกออกมาได้เพราะงั้นกิริยาของกิเลสจึงแสดงมาเป็นฟืนเป็นไฟ ทั่วโลกดินแดน เรามองคน สัตว์โลกมองกันก็จะมองตามรูปร่าง สถานที่อยู่ที่อาศัย สมบัติเงินทองเข้าของสถานที่อยู่โออาฟู่ฟ้า ยศถาบรรดาศักดิ์สูงจดเมฆจดฟ้าเหล่านี้เราอยากเข้าใจว่ากิเลสมันมันมันกลัวนะนี่คือบ่อยหรือเหยื่อล่อของกิเลสกิเลสอยู่บนนั่นอีก นั่นละเอาเนี่ยหลอกโลกให้เป็นบ้าอยู่เวลานี้ ว่าใหญ่ว่าโตอะไรใหญ่แต่ชื่อใหญ่แต่ลมหัวใจ กิเลสเหยียบหัวมันอยู่นั่นมันจะเอาอะไรมาใหญ่ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วมันจะเอาความสุขมาจากไหนเมื่อกิเลสเหยียบหัวใจมันอยู่ มันต้องเป็นทุกข์ด้วยกันนั่นแหละ นอกจากธรรมผู้มีธรรม อันนี้ไม่ว่าคนทุกข์คนมีคนจน ถ้าธรรมมีในใจจะมีที่หลบซ่อนนะสัตว์โลก สิ่งเหล่านั้นเราอาศัยได้ชั่วกาลเวลาเล็กๆน้อยๆส่วนมากมักจะทำให้ผิดหวังคือระมัดระวังเข้มงวดกวดขันเพื่อการอารักขาไม่งั้นหายไปอีกต่อหน้าต่อตาแต่ส่วนคุณงามความดีไม่เลย ระวัดระวังว่ามันจะหายไปไหนขอเจ้าของได้ปฏิบัติบำเพ็ญรักษาตัวแล้วนี่เป็นอันว่ารักษาธรรมไปด้วยกัน อยู่ที่ไหนผาสุขร่มเย็น นี่แหละที่เราทำถูกกิเลสปิดหมดเวลานี้ ยิ่งหนาแน่นขึ้นทุกวันนะ กิเลสนี่หนาแน่นขึ้นในโลกทุกวันทุกวันไม่มีวันเบาบางนะ นับวันจะหนาแน่นขึ้นทุกวัน แล้วธรรมะ แล้วก็นับวันที่จะยุบยอบลงไปจนกระทั่งมองหาไม่เห็น เนี่ยผู้ปฏิบัติอธรรมเลยกลายเป็นผู้กระดากอายไปหมด นิสัยวัฒนะอาภัพไปปฏิบัติธรรมถูกโลกเขา พูดถากพูดถางเยาะเย้ยต่างๆนานา กับผู้ปฏิบัติธรรมเป็นอย่างนั้นนะนี่แหละกิเลสเวลามีอำนาจมาก มันแผ่ฤทธิ์แผ่อำนาจ คนมีกิเลสนั้นหนาและมีจำนวนมากแผ่อำนาจได้มาก นะแล้วดูถูกเหยียดหยามคนทำความดีงามทั้งหลาย ที่จะไปสู่สถานที่ดีคติที่สมหวังนั้น ถูกดูถูกเหยียดหยามแล้วคนเรามันก็ท้อใจอ่อนใจ หินน้าละอายใจและละอายเขา จะไปวัดไปวาอย่างนี้ก็ต้องหลบหลบซ่อนๆไปต่อไปเป็นนะเอาฟังให้ดีถ้าว่าหลวงตาหักเรื่องมาโกหกพี่น้องทั้งหลายนี่ มันเริ่มเป็นไปแล้วเวลานี้ ผู้ปฏิบัติดีก็ถูกดูดูถูกเหยียดหยามแล้วเวลานี้นะ แต่ผู้ปฏิบัติชั่วโกโลโกโสเป็นนักเลงโตเอาไฟเผาทั้งประเทศเช่นอย่างประเทศไทยอย่างนี้กลายเป็นคนมีหน้ามีตาสง่าราศีไปแล้วนะเวลานี้นะ เพราะฉะนั้นโลกมันถึงได้ร้อนคนดีจึงหาได้ยากพอหาก็ไปถูกเขาตีเท่านั้นต้อมอย่างนี้ก็คือกิเลสนั่นแหละตี ดู มี การ <coughs> ยุแย่ทางนั้น มีการถากถางทางนี้ ดูถูกเย้ยหยันแบบต่างๆกัน ผู้ที่ไปเมื่อยังมีแก่ใจที่จะไปทำความดีอยู่ก็ต้องไปแบบหลบๆซ่อนๆไป จะไปแบบออกหน้าออกตาเหมือนกิเลสมันทำตัวมันโออาออกหน้าออกตาโลกทั้งหลายนี้ไม่ได้นะ จะ เป็นการหลบๆซ่อนๆอย่างนั้นเวลานี้เรายังดีนะ ผู้ปฏิบัติธรรม <coughs> ยังไปวัดไปวา ได้ประพฤติปฏิบัติสถานที่นั่นที่นี่ได้แม้จะถูกดูถูกเหยียดหยามก็ยังไม่มากนักเรื่องดูถูกไม่สงสัยกิเลสไม่เคยยอมกับธรรม ไม่เคยอ่อนน้อมต่อธรรมมีแต่สู้ตลอด คนดีต้องได้รับกับ ความดีต้องได้รบกับความชั่ว ในบุคคลคนหนึ่งนะ นี่คนดีกับคนชั่วคนชั่วมีมากขนาดไหน ก็ประหนึ่งว่าได้รบกันอยู่นั่นนะเราก็ต้องฝืนไป เราอยากทำความดีของเรา เขาทำอะไรก็เป็นเรื่องของเขาชั่วเป็นเรื่องของเขา เมื่อมากระทบเรือใจเราแล้วมันก็ อ่อนใจคนเราแต่ให้สู้ให้ฝืนนะ ไม่อย่างนั้นไม่ได้นะโลกอันนี้หนาขึ้นทุกวันทุกวัน ศาสนาล่วงไป สองพันห้าร้อย กว่าปีแหมชัดเจนมากเลย สองพันห้าร้อย กว่าปี นับวันหนาขึ้นนะกิเลส พอศาสนาที่หมดก็คือหัวใจของสัตว์โลกหมดจากศีลจากธรรมไม่มีอย่างอายเลยสร้างแต่ความหน้าด้าน นั่นแหละที่ความเป็นฟืนไฟจะขึ้นตรงนั้นแหละ คือเพราะอำนาจของกิเลส ไม่ได้ขึ้นเพราะอำนาจของธรรมถ้ามีธรรมเป็นน้ำดับไฟอยู่บ้างก็ไม่รุนแรงสำหรับไฟนะ ถ้าไม่มีน้ำดับไฟมีแต่เชื้อไฟนี้โอ้ยเผาแหลกหมดเลย ก็มีแต่คนชั่วคนชั่วกิริยาแสดงออกเป็นเชื้อไฟทั้งนั้นเผาตัวเองเผาโลก เดือดร้อนไปตามๆกันหมดนะ เวลานี้ยังพอดีพอดีอยู่ เช่นสมัยปัจจุบันนี้ พระปริยัติก็มีพระกรรมฐานก็มี ผู้ปฏิบัติดีก็มีผู้ปฏิบัติชั่วก็มีในวงของพระ ยังพอคัดพอเลือกได้อยู่มันไม่เลอะเทอะไปด้วยกันเป็นช่วงเป็นฐานไปด้วยกันเสียทั้งหมด ยังนับว่าดีนะเวลานี้ ยังอยู่ในขั้นดีแล้วคนชั่วคนดีก็ยังสับปนกันอยู่เวลานี้ ไม่มีแต่คนชั่วอย่างเดียวคนดียังมี มันก็มีที่คัดค้านต้านทานอยู่ตามสายตากิริยามารยาทอยู่โดยดีแหละ คนดีเขาทำยังไงยังไงนี่คนชั่วทำยังไงไง มันก็พอเทียบเคียงกัน พอที่จะคัดเลือกได้ ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจนะ ธรรมพระพุทธเจ้านี้เลิศเลอมาตลอดไม่มีสองแต่ไหนแต่ไรมา กิเลสนี่มันก็เก่งในทางเป็นข้าศึกกับธรรมตลอดมาเช่นเดียวไม่อ่อนข้อนะกิเลส ทางคำว่าอ่อนข้อนี่ไม่มี มีแต่หนักแน่นขึ้นเรื่อยๆนะ อยู่ในหัวใจดูหัวใจเจ้าของสิ ทางหัวใจเจ้าของมันแข็งทางด้านอรรถธรรมขึ้นเรื่อยๆเราดูความมุสาพยายามศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส และดูความภาคความเพียร ของเราตลอดถึงความสงบร่มเย็นของจิตที่ได้รับจากการบำเพ็ญเพียรมันมีมากขึ้นก็แสดงให้เห็นชัดว่าธรรมเราในหัวใจนี้มีมากนั่น กิเลสก็ค่อยหมอบไม่ค่อยดีดดิ้นนัก ถ้าทางว่าทำหัวใจนี้ไม่มีกำลังกิเลสเหยียบเอาเหยียบเอาเดินจงกรมก็โซซัดโซเตะเตะกวากเตะหนามไปอย่างนั้น มันเป็นอย่างนั้นนะมันไม่มีสติ เดินโซเซโซเซไป นี่คือธรรมไม่มีในใจไปเดินจงกรมก็ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าธรรมมีในใจอิริยาบถทั้งสี่มีสติรอบตัว นี่ความเพียรแท้อยู่ที่สตินะ ให้ท่านทั้งหลายจำเอาไว้นะ ไม่ได้อยู่กับความเคลื่อนไหวไปมาเดินจงกรมกลับไปกลับมาเท่านั้นนะอันนั้นเป็นกิริยาอันหนึ่ง ที่แฝงกันกับ สตินี้ไป สติต้องมีตลอดถ้าลงสติได้มีรักษาตัวแล้ววันนั้นไม่ค่อยวุ่นวายนะจิตใจคนเรานะนักปฏิบัติไม่ค่อยวุ่นนะ ถ้าลงสติที่บีบบังคับจิตใจมากๆแล้วใจไม่ออกเพ่นพ่านไปหาความชั่วช้าละโมกซึ่งเป็นฟืนไฟมาเผาไม่ตัวเองใจก็เย็นวันถ้าบังคับสติไม่ได้เลอะเทอะนะไม่ดีนี่ในขั้นที่เราจะเอากันอย่างหนัก กิเลสก็หนักธรรมะถึงไม่มีมากก็เอาสู้นั่น มันก็ต้องเจ็บต้องปวดต้องได้รับความลำบากทรมาน เมื่อสู้ไปไม่หยุดไม่ถอยธรรมก็แก่กล้าสามารถขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะได้รับการบำรุงรักษาเสมอธรรมก็มีความแก่กล้า วันนี้จิตเป็นอย่างนี้ถ้าจะลดกว่านี้ไม่ได้เนี่ยมันตั้งเป้าไว้แล้วนะที่จะต่อสู้กัน วันนี้ทำความเพียรความเพียรแพ้ตัวเองถ้าแพ้ตัวเองวันนั้นซัดกันใหม่แก้กันใหม่อยู่นั่น คือความเพียรเราแพ้ตัวเองก็ได้แพ้กิเลสอยู่ในหัวใจของเรานั่นแหละ ถ้าสติไม่มีจิตก็เพ่นพ่านทำใจให้มีความสงบมันไม่ยอมสงบให้นั่นเรียกว่าแพ้ตัวเอง เลยนั่งภาวนากี่ชั่วโมงไม่ได้เรื่องได้ราว คิดเมื่อไหร่มีแต่เรื่องความวุ่นวายอยู่ในสถานที่นั่งภาวนาซึ่งเป็นสถานที่อบรมธรรมนั่นแหละมันกลายเป็นที่สั่งสมไฟขึ้นมาแล้วเผาเจ้าของนี่แพ้ตัวเอง ถ้าแพ้งั้นแก้ใหม่อย่างนั้นสิจึงเรียกว่าเป็นนักปฏิบัติ วันนี้จิตเป็นนี้เอาที่ต่อไปนี้จะทำอย่างนี้นั่นบังคับเข้าไปนาเข้าไปจนกระทั่งได้รับความภูมิใจเออชนะกิเลส พักนี้แล้ว เอาถึงพักหน้าแพ้มันมีแพ้มีชนะเรื่อยไปนั่นแหละ แต่ความชนะมันก็มีเรื่อยกันไปต่อไปก็แข็งแกร่งขึ้นมา แข็งแกร่งขึ้นมาดังที่เคยพูดพี่น้องหลายฟังแล้ว เวลาธรรมะได้แข็งแกร่งแล้วนี่กิเลสมาผ่านไม่ได้นะฟังสิ เราเคยคาดเคยคิดไว้เมื่อไหร่ว่ากิเลสจะมาผ่านไม่ได้ ถูกทำฟาดขาดสะบั้นไปเลย นี่แหละธรรมแก่กล้า สติก็แก่กล้าปัญญาก็รวดเร็วทุกอย่างรวดเร็วตามกันหมดกิเลสก็หมอบลงหมอบลง ฟันกันขาดสะบั้นขาดสะบั้นไปเลย นี่เรียกว่าปัญญา ธรรมสติธรรมมีกำลังความภาคเพียรหนุนกันไปเป็นของมีกำลังด้วยกันหมด แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่ความเบิกกว้างของจิตใจ ที่จะหลุดพ้นจากทุกข์เป็นลำดับลำดาเท่านั้น อยู่ที่ไหนก็สบายที่นี่ ต้นไม้ชายคาที่ไหนสบายทั้งหมดไม่ได้ไปคิดแหละเรื่องดินฟ้าอากาศกว้างแคบขนาดไหนมันเป็นสุญญโตโลกังไปหมดคือมันว่างไปหมดถ้าจิตไม่ยุ่งสักอย่างเดียวจิตไปยุ่งต่างหากนะ อันนั้นเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้อันนั้นไม่ดีอันนี้ดีอะไร มีแต่จิตไปหาเรื่องจิตไม่ออกไปสักอย่างเดียวโลกเรียกว่าไม่มี ในความรู้สึกเลย นั่นสำหรับสุญญโตโลกังอเวคสุ หรือก่อนโมคคัลลาชเธอจงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อฟังที่สติทุกเมื่อนั่น พิจารณาโลกเป็นของว่างเปล่าศูนย์เปล่านั่น ถอนอัตตานุสติที่ความสำคัญว่าเป็นเราเป็นเขา เป็นตัวของตนออกได้ แล้วข้ามพ้นพญามัจจุราชไปเสียนั่น พญามัจจุราชจะมองไม่เห็นผู้พิจารณาโลกเป็นของสูญเปล่าอยู่อย่างนี้นะ นี่เราทำเมื่อมีกำลังแล้วพระโมคคัลลาก็ก้าวไปแบบนี้ เป็นสุญญโตโลกังเหมือนพระพุทธเจ้าประทานโอวาทให้เรียบร้อย อย่าให้มันเป็นไปที่ไหนมีแต่โลกมืดโลกมืดหัวใจเจ้าของมืดมันก็มืดแล้วสิ อย่างคนตาบอดเนี่ย กลางวันมันก็มันก็มันมันก็มืดกลางคืนมันก็มืดคนตาบอด เราจะว่าคนตาบอดมันจะไปสว่างในกลางวี่กลางวันเหมือนโลกตาดีเขาเห็น สว่างนะมันมืดไปตลอดคนตาบอดไอ้คนใจดำน้ำขุ่นจนใจบอด นี่ก็แบบเดียวกันไม่มีบุญมีบาปติดหัวใจมีแต่จะทำความตามความอยากซึ่งเป็นความชั่วนั่นแหละ เต็มอยู่ในหัวใจมันก็ทำของมันไปตายแล้วก็จมจม มืดมาชาตินี้ไปชาติหน้าก็มืด ท่านบอกว่าตโมตมะปรายโนเกิดมาในโลกนี้ก็มืดบอดด้วยกิเลสตัณหาแล้วไม่ฟิตเนื้อฟิตตัว ไม่ระมัดระวังไม่บำเพ็ญคุณงามความดีแล้วตายไปอีก ก็มืดไปอีกเนี่ยอยู่ในโลกนี้ก็มืดเกิดมาในโลกนี้ก็มืดอยู่ในโลกนี้ก็มืดด้วยหัวใจมืดตายไปแล้วหัวใจพามืด แล้วก็ไปตกนรกอเวจีนั่นเห็นไหมล่ะ เนี่ยตโมตมะปรายโนตโมโชติปรายโนถึงจะมืดบอดในเวลา เบื้องต้นที่เราเกิดมายังไม่รู้ศีลรู้ธรรมเมื่อได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูอาจารย์แล้วย่อมมีความสว่างไสวยิ้มแย้มแจ่มใสในศีลในธรรมมากขึ้นเจริญตัวยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นผู้นี้จิตใจมีความเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าตายแล้วก็รุ่งเรืองไปเลยสว่างไปเลยนั่นเรียกว่าตโมโชติปรายโน คือมืดมามาก็จริงแต่สว่างไป ไปดีนะ อย่างหนึ่งทั้งตโมตมะปรายโนก็มีตั้งแต่วันเกิดมามืดตลอดตายไปก็มืดตลอดที่นี่อีกอันหนึ่งโชติโชติปรายโนเกิดมาก็เกิดมาด้วยอำนาจวาสนาบุญญาภิสัมภารไม่ลืมเนื้อลืมตัวสร้างคุณงามความดีเรียกว่าเจริญแล้วตั้งแต่เริ่มแรกเกิด โชติโชติเจริญรุ่งเรืองนี่สร้างตัวไปอีกจนกระทั่งวันตายก็เจริญไปเรื่อยๆเลยเรียกว่าโชติโชติปรายโน รุ่งเรืองทั้งเบื้องต้นและที่สุดนั่นให้พยายามนะทุกคน ไม่งั้นเราตายทิ้งเปล่าๆแล้วมันจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรแหละ เราจะมานับดินฟ้าอากาศเฉยๆมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยว่าไอ้เขาเนี่ยพัดลมอย่างนั้นเขารู้ตัวเขาไหมว่าเขาเป็นพัดลมเขาไม่ได้รู้นะเราเป็นบ้าต่างหาก พัดลมนี่เย็นเกินไป อย่างนั้นนะ อันนั้นไม่ดีอย่างนั้นอันนี้ไม่ดีตัวจิตมันตัวคึกตัวขนองหาดิ้นหาดิ้นแต่เรื่องแต่ละเอาเห็นได้ชัดที่เวลาชำระมันลงไปแล้วตัวไหนไปดิ้นวะ มันไม่มีตัวไหนดิ้นเลยกิเลสพาให้ดิ้นมันขาดสะบั้นลงไปจากใจแล้วอะไรจะมาดิ้น นั่นแหละบรมสุขอยู่กับผู้กิเลสขาดสะบั้นไปแล้วไม่มีอะไรดิ้นกวนใจ ท่านผู้นี้แหละท่านว่าผู้เลิศเลยดังพุทธเจ้าสาวกท่าน ท่านฝึกหัดอบรมจิตใจของท่านให้ดี เราจะปล่อยเลยทำเลยนะตายทิ้งเปล่าๆนะ